ว่ายศวิมลอันไม่ธรรมดา ข้าพเจ้าเองก็มีนามว่ายศวิมล
โลโลโลไม่
ทานมันอ่อนพอต้องเอาทานใส่
ทานมันอ่อน
ปกครองเมืองยศวิมลมาหนักนานหลายปีแล้ว
ใหม่จ้ะ อันนี้พ่อพญาและแม่พญาจ้ะ
สบายดีบ่พี่น้อง
สบายดี
สบายดีโอ้ยเสียงมันบ่ดัง
เดี๋ยวปีหน้าให้อาจารย์ใกล้ไปเล่นตลก
เปลี่ยนทานกันจ้ะพ่อเปลี่ยนทาน
โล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 
เปลี่ยน
มันดังมันดังบ่แห้ง
สับปะรดอย่าเปรี้ยวเดี๋ยวมันเปรี้ยว เอาต่อ
มื้อนี้พอกันไส้บ่อยู่กับศิลาบทพอพญาเทียนเลยมื้อนี้ พอกันไส้เสียมาบอกอันเรียนพ่อพญาให้แน่
จ้ะ มื้อนี้บ่ได้ไปไสจ้ะ แม่หน่อยมากนี่บอก อัน ที่หลังเมื่อวานนี้แม่บ่ได้ตามไปแม่เห็นพ่ออัดเพลงไอ้ผู้ชายคนแรกนั่นมามื้อนี้แม่ขอแน่เด้อ ขอฟังสดๆจักเทื่อแน่เด้อ จ้ะ อุ้ยห้องได้ม่วนแฮงเนาะ เพลงนี้12 13ปีมาแล้วเนาะ ตอนกินปทุมมาห้องตอนนั้น
เพลงนี้น่ะ
เป็นเพลงของไผ
เพลงของกลิ่นปทุมมา ต้นฉบับ
ผู้ใดนี่ล่ะขอเมื่อวานนี้
คนศรีสะเกษ คนศรีสะเกษ
อื ม
คนศรีสะเกษห้องเพลงนี้
เมื่อวานนี้มีคนขอเมื่อวานนี้
เพลงนี้ปี 49
สาวน้ำยืน
ผู้ใดนี่ล่ะขอเพิ่นก็เลยร้อง
ปี 49มั้งประมาณนั้น
49 เกิดคนอีหลาเพลงนี้
อ้ายคือผู้ชายคนแร
แม่นเพลงนี้ม่วนแฮงเด้ตอนนั้นดังแฮงเด้
ก
หลายคน
แล้ว
บ่เข้าใจคิดว่าเป็นเพลงของบัวผันเด้
บัวพันธุ์ทั้งโตเพิ่นเอามาห้องอีกเทื่อนึง
แม่นเพราะว่าสมัย
มาดังนำเพิ่นอีก
แม่นสมัยตะกี้นั่น
เอ้า แม่น้องติ๋มก็ยังคิดว่าเป็นเพลงของบัวผันมากกว่า
ไม่ใช่น้องกลิ่นปทุมมา
อ๋
คน
ของพี่ก๊อฟ
อ
ศรีสะเกษค่ะ
แต่มาไล่สด
คนศรีสะเกษ
หมอลำซิ่ง
แม่นจ้ะได้สูงสูง
ม่วนแฮงเมื่อคืน
เบิดเมืองอุบล
ความหัวหนู
ได้ยิน
แล้วตะกี้ห้อง
บ่คิดว่าอีหลาฮ้องเพลงแบบนี้เป็นนำเนาะ
ผู้ชายคนแรก
ได้ฟัง
อุ้ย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 
ต้นฉบับต้นฉบับอยู่นี่ ต้นฉบับอยู่นี่นี่เอง สุดยอด สุดยอดสุดยอด
แม่ยังนะจ้านั่น
ต้นฉบับอยู่ที่นี่นี่เอง
นะจ้านะจ้านะจ้า
ต้นฉบับอยู่ที่นี่นะจ๊ะบอก
จ้านะจ้า
โอ้จะไลฟ์สดเลย
อีนี่อีนี่
โอนกลุ่มปิดได้เลยค่ะกลุ่ม
ก ลุ่มเปิด
ไม่จะไล่สวนแล้วบ่ไป
ปิดค่ะวันนี้
โอนเป็นขวด
น้ำทิมเลยพอพญา
โอนเป็นขวดนะคะวันนี้
ยามน้องหลับตาลง
ไม่ ไม่
นี่
ภาพยังคงติดตาบ่ลืมแม่นบ่
ยื้อ
บ่
เนี่ย
นั่นว่าง
โอ้ย
นั่นว่าเอาได้ฟังแน่นอนเพลง
เดี๋ยวให้เพิ่นอิ่มก่อน
ผู้ชายคนแรกได้ฟังแน่นอน
หนังอีหยังก่อนเสียงมันสิมาตามท้องหนังท้องมันเนาะ
นี่มันขึ้นท่วมหัวหนู
หนังท้องอิ่มเสียงจังมา
เราจะกินบาซาบิ
บ้าจะ
บาซาบิ
แต่ว่าส่วนมากหนูสิเอาไว้จั่งซี้เพราะว่าคนนั่งอ้อมหลาย
อีหยังอีหยังเกาะ
ทางเทื่อบ่มีคนนั่งหม้องนั้นหนูก็สิตั้งไว้
อีหยังอีกเขาเอิ้นอีหยังเกาะ
ผู้ชายคนแรก
อีหยังยุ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 
โอ้จะไล่สวนแล้ว
บ่ล่มจ้ะ
หายางมัดผมก่อนค่ะสั่น
ได้ยินอินโทรขึ้นมาเมื่อคืนนี่ อุ้ยเอาคักเลยว่าสั่นผู้ชายคนแรก
แล้วหนูอยู่สิแล้วบัดยามหนูไลฟ์สด
บ่เคยได้ยินห้องเด้
บ่เคย
เพราะว่าเพลงนี้น่ะอายุ
เอ้ ยนางร้องจนว่าเมื่อยเหรอ
บ่แม่นกับบ่ทันเคย
ห้องอยู่ไส
แม่หน่อยฟัง
มันก็เลย
ได้ยิน
จนว่าเมื่อยแล้ว
เห็นหมดทุกอย่างเลยจ้ะพ่อบัดยามไลฟ์สด
ฟังอยู่ตลาดแม่
ทั้งอยู่เฮือนนี่ก็ฟังจ้า
โอ้ไม่ได้ฟังจนเมื่อย
เฮาบ่ต้องเคยได้ยินเฮา
ของดีไม่น้อยเกินใจผู้สิแบ่งมันค่อยงานออกมาเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งเด้อ
โอ
สุดย้อดสุดยอด
เป็นแนวนี้ตัวนี้
สุดยอด นี่แหละเขาเราคนมีของ
เขาเจ้าก็มาคอมเมนต์กันบักหลายได้คนเบิ่ง
ค่อยๆปล่อยของค่อยๆปล่อยของเขาเอิ้น
6-7 หมื่นแล้วได้นี่ คอมเมนต์ว่าเป็นเพลงของบัวผันบ่แมน
เพลงของติ๋มปทุมมา
โอ้ย แม่น้อมติ๋มยังคิดว่าเป็นเพลงของบัวผัน
พ่อแม่บัวผันเอามาลองก็เลย
ที่หลังเนาะเพิ่นห้องที่หลัง
แมน
เพิ่นมาห้องที่หลัง
เอาหาเพลงด้วยลูก พอจูทักมาอีกแล้ว
เพลง
เอ้า
อ่ะ
ป้าดขา
ให้เปิด
ไอ้
กล้องนะพี่น้อง
คอนเสิร์ต
ขอเพลงสุดท้ายแล้วล่ะต่อไปจะเป็นหมอลำฝ่ายยิ่งครับ
เอ้ย โคตรโพโลตัส
อาจารย์ค่ะขอยางเส้นนั้นนะ ไป ยางมาผมด้วยสิล่ะ
พี่น้อยมันเปียกมาจากในบ้าน
เอามายางนี่ล่ะ
มันเปียกเอามาพึง
เมื่อนั้นก็หายางมาผมหน่อย
เสียแรงรักมาก็เป็นกาฝากแทบไม่เชื่อสายตา
เฮ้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 
อยู่รักกันดีๆ
ของแท้
ไล่
ไม่กี่ปีก็เริ่มมีปัญหา
ไล่ให้บอสดูหน่อย บอสกำลังหาพระเอก
มาจากคนไหน เธอเป็นใครพี่ไม่ว่าแก้วตา เขาจ้างเขาโยนเจ้ามาน้ำตาเปียกหน้าฉันเป็นคนเช็ดเอา
เฮ้เฮ้เฮ้
เห็นเธอเศร้าก็ยังเว่าว่าเช็ดน้ำตาเถิดน้องอย่ามองเขาเขาสี พูดน้ำตาเจ้าไว้เพียงแค่นี้ ผู้รองรับกับใจสารวันนางคิดว่าเขาทำลาย เสียดายรักมัน
เมื่อนันดาฟัง
ตก กันอุปสรรคไม่กลัว ยามทุกข์ก็เป็นเพื่อนปลอบใจ ถึงมันยากไร้จนหน้ามือตามัว เหมือนสายฟ้าฟาดขาดเพียงลงตรงกลางใจ ไม่นานเท่าใดเธอตั้งตัวได้เลยทำเป็นเล่นตัว ติดต่อเขา เอาชายอื่นเข้ามาพันตัว ปวดร้าวหัวใจชั่ว เมื่อรู้ตัวว่าคนมาแซงโดนเขาแย่ง ใจเอาไปพันฉันขาพี่ถิ่นเป็นได้ยอมผิด ไม่ต้นเก่ากว่าสิมาฮับหูว่ามืดหอกมืดแขนตาฝากแสนใจดำเขายองนี้กินเนื้อ เหลือแต่ต้นไม้แต่คน คนจังไม่ตาหอยเพียงแสวง เสียแรงรักเธอฉันบอกให้เธอ สิ่งคิดกัน ฝากกายฝากดวงชีวัน ให้แก่จอมขวัญเพื่อไว้วางใจ หวังไว้ ยามเจ็บป่วยอาศัยเธอด้วยมากกว่าใครใคร ที่รอเขาก็ไม่สนใจ หวนคืนไม่ได้เพราะจะไปเชื่อเขา โอ้ยตายแน่
โอ๊ยตายเหม็น
เป็นเหมือนไม้แก่ไม่มีลูกมีเงา กาฝากไม้ต้นเก่ มันช่างเหมือนเรามีแต่ฝากคิดใจ เขาคือไม่ใบเหลืองงากับเจอไม่ไปเบิดทุกด้านห้องหาตั้งแต่ปลาย ตั้งแต่ก่อนเจ้ายังเป็นผู้พายอายยังปลอบเรื่องใจบัดที่ไผ่นอนาง สีเขียวผม ในตาน้อง
ลองถือบ่เนี่ย
หัวขาด
ลองว่าถือได้อ่านเอา
เวลากันได้พี่น้องอ่านเอา
น่าอ่านเอาอยู่ตอนนี้ มันสิตีเลยกับสีบอกเพลง
สวัสดีค่ะ หาเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นคือบ่ทันไลฟ์สดจักเทื่อ
อ๋อมันคือบ่อันนี่แป๊บนึงลูก
ใน YouTube
อ๋อมันบ่กลับจ้ะ บ่กลับกล้อง
เอาอีกเพลงหนึ่ง
เอาอีกเพลงหนึ่งสิ
หมอลำ
น้ำไฟยิ่งนะครับ
เด้
พออย่าฟ้าวพออย่าฟ้าวค่ะลูกแป๊บนึงจ้ะ ลูกสิเปิดหัวข้อว่าพ่อพญาเป็นผู้นำ พอแป๊บนึงพอสต็อปไปก่อน
อันเว้าไว้เด้อพ่อเอก
พอสต็อปไปก่อนแป๊บนึง
เฮ้เฮ้เฮ้
พ่อเอกพ่อเอกเว้าอันสบายดีพี่น้องไหมเด้อพ่อเอกเด้อสิไลฟ์สดนี่เอาไว้เด้อ
โอ้ย อันใดมันบ่ดีเอาไปลงเลยอย่าอายเขา
สำบายดีพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอาไว้เด้อเอาไว้ไลฟ์
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยว
สดนี่ มาลัยคืนนี้ขอเป็นขวด
หาแฟนก็บ่มี มาเสียแฟน
เขายัง
ให้กี่ขวดคะ
คนฮักอยู่ใส่เหงาใจปี
เลิศ
หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ
เดี๋ยวหาผลไม้ให้เลย
คอยเมีย
เจ้า
อยู่
บ่ตาย
งานหัว
บ่
ไปหากล้องค่ะ
ไป ไว้ก็ จะใต้จนเนื้อ ใจ หาแฟนบ่ได้ไปเกลียใจน้อง
ตักขึ้นเลยเด้อค่ะกระปังกล้อง
เหมือนบุญนาไก่พบทานสาวเท่าอายุเจ้า40ปลายไฟยังแหง ยามคำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสำนี40 ปีน้องยังโต หาได้พบ สาวใหม่ เจ้าคงจะงามโซกากว่าสาวใด บุญพลาอายถูกใจคักมักสาวเท่า ทางหรือหมายก็อายกับมาเราคงสุขแสนแม้นในเคียงคู่เจ้า โอวาสนา น้ำพายเหงา โอ้ยฮักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแน่ตาย
มันต้องเต้นน้ำเลยเนาะ
เหมือนมันนานในพบหานสาวเท่าหางเก่า ปลายไฟยังแห้ง น้ำสันเขาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสตรี40 ปีน้องคงจบ ถ้าได้พบน้ำสาวใหม่ เจ้าคงจะงาม สร้างสาวใด คุณพระอายถูกใจคักมักสาวเท่า
แผนกแม่ครัวแผนกแม่ครัว
ทางนี้ไป อายจะมา
ขอทิปให้พ่อเอกหน่อย
คงสุขใจแม้นได้เคียงคู่เจ้า
ขอทิป 100 ขอทิป 100
แต่วาสนา น้ำพายเอา โอ้ยมักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกอาย ครับเดี๋ยวพบพ่อครับ หมอลำไฟยิ่งต่อครับ
นี่เป็นนักร้องขั้นเวลานะครับ
หมอลำไฟยิ่งตัวพ่ออีกก่อนก่อน
ฮะ